สบายดีเด้อ กราบสบายดี เอฟ ซี เมิดทุกคู่ทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทย แล้วก็ เอฟ ซี ทางต่างประเทศนำเนาะ ยู เอส เอ อ่าทุกท่านกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ลอนนี่ตอนนี้ลอนนี่กำลังแต่งตัวสิไปงานเนาะ มื้อนี้มีงาน กำลังแต่งตัว มี เอฟ ซี ขอมาหลายหลายเนาะอยากให้ลอนนี่นี่ร้องเพลงเสียงสดให้ฟังแหน่เอาเพลงหยังก็ได้ว่าซั่นเนาะ ลอนนี่ฮ้องเพลงหยังก็ม่วนไปเบิดว่าซั่นเด <laughs> แม่นบ่เนาะ ขอบใจเด้อขอบใจ อ่า เอฟ ซี มาทุกผู้ทุกคนเนาะที่เป็นกำลังแรงใจให้ลอนนี่ได้อ่าดำเนินหรือว่าดำเนินภารกิจเนาะ ภารกิจของลอนนี่ก็คือ อ่า จะค้นเอาเพลงที่ เอฟ ซี ขอเข้ามาเนาะขอให้ลอนนี่ฮ้องเพลงนั้นให้ฟังแน่ฮ้องเพลงนี้ให้ฟังแน่เนาะลอนนี่จะมา cover ถ้าเป็นเพลงเก่าเนาะแต่ถ้าเป็นเพลงใหม่ลอนนี่ก็สิพยายามฮ้องให้มันม่วนๆแล้วก็เต็มที่เนาะ อ่ามื้อนี้สิมาฮ้องเพลงหยังให้ฟังดีเนาะมื้อนี้เนาะ เอาเพลงคิดฮอดทุกคนกันแล้วกันเนาะเพราะว่าคิดฮอดคิดฮอด คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเลย <laughs> คิดฮอดทุกคน ถึงโดนแล้วบ่พ้อหน้า เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้ โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้ คนที่เคยไปมา สู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์อ้ายจรยโสธรอ้ายตำ สาวบุรีรัมย์คนนางรองอ้ายก้อง เคยเจอ ศรีสะเกษอ้ายอามทุกน้ำจำได้ เสมอ ถึงงานพรากใจ อดเจอแต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ถึงงานพรากใจ อดเจอ แต่หูแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน คิดฮอดทุกคนเด้อฝากกดติดตามผลงานเสียงเพลงของลอนนี่ อีกเทื่อหนึ่งก็แล้วกันเนาะช่องเจ็ดแสนซาวคือเก่าเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนบ๊ายบาย